แยบคายในการกราบ นี่เป็นจังหวะ ก็ ใน ช่วงเช้านี้ก็ เรา วันนี้เราก็คงจะใช้ฟูลไทม์ ตามลำดับตั้งแต่ช่วง ตี 4ถึง 6 โมงเช้าเราได้แล้ว2 ชั่วโมง บางคน ก็ได้เต็มบางคนก็ได้แค่ครึ่งชั่วโมงบางคนก็ได้1 ชั่วโมงบางคนได้ชั่วโมงครึ่งอันนี้แล้วแต่ ความฉับไวของแต่ละคนที่ถือโอกาส ในช่วง หลังจากนี้ ทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ เข้า ฝึกความแยบคายดูนี้อามาจะใช้คำว่าธรรมวิจยะ ในช่วงเช้านี้นะคือการฝึกการแยบคายในการเปลี่ยนอิริยาบถ จากช่วง เลทหน่อยก็คงจะ 8:30 น.นะกว่าจะทำธุระเสร็จ 8:30 น.ถึง 10:30 น.ดู2 ชั่วโมงนี้นะถ้าคนไหนแยบคายจริงๆก็อาจจะ ได้รูปนามวันนี้นะ ถ้าไม่แยบคายก็เรียกว่าเหมือนเดิมแหละ10 ปี 20 ปีทำไป แต่คนไหนแยบคาย3 วันเก็ตละ ทีนี้ไอ้ความแยบคายที่กล่าวถึงบ่อยๆเนี่ยมันเป็น 50% ของเราใช่ไหมแต่มาทำหน้าที่ของมาเต็มที่แล้วนะกัลยาณมิตรเนี่ย 50% มาให้ได้แล้ว แต่ของโยมอีก 50% เนี่ยโยมต้องการจริงหรือเปล่าตรงนี้ต้องไปทำแยบคาย ก็คือ การแยบคายของจิตหรือของสภาวะธรรมเนี่ยต้องแยบคายไปจากสิ่งที่หยาบๆเสียก่อน ถ้าสิ่งที่หยาบๆเราแยบคายยังไม่เป็นแล้วสิ่งที่ละเอียด ก็ไม่เป็นเหมือนกัน นะอันนี้เป็นประสบการณ์ของอาตมาเองนะ เพราะว่า เคย ผิดพลาดมาก่อนแล้วก็มาแก้ไข แล้วเราเพราะตัวเองเป็นคนที่ กิเลสหนาตัณหาหยาบเหมือนคนทั่วไปเหมือนกันเนี่ยแต่อาศัย คุณธรรมของพระพุทธเจ้าเข้ามาศึกษามาปฏิบัติแล้วก็รู้สึกว่าเห็น ช่องทางที่จะเป็นไปได้ที่เราจะเข้าถึงธรรมของท่าน ก็มาฝึกฝนตนเองให้แยบคายขึ้น ก็ไม่นานนะเข้าใจ ตอนนั้นเองใน แกนเก็บอารมณ์ช่วง ช่วงเช้าเนี่ย เราจะให้เขาไปนั่งในเต็นท์นั่นนะ วันเมื่อวานเลย เสื่อที่อยู่ในเต็นท์มันเปียกก็เลยคุณบอกให้คุณหมอ จำนงเอามาตากก็คงจะแห้งทุกผืนนะคุณหมอเนาะ
ครับ แต่ในเต็นท์ยังไม่แห้งอาจารย์
ก็จะเอาผ้าเดี๋ยวจะให้โจเอาผ้าไปเช็ดๆในเต็นท์แล้วก็เสื่อไปปูอีกทีหนึ่ง ก็จะในการนั่งนั้นจะ ต้องเปิดหน้าหมดไม่ให้ปิดนะเผื่อว่า จะไม่ให้กิเลสมันแอบบังปิดบังไม่ให้มีกิเลสเป็นที่อาศัยเหมือนกันนะ นอนบ้างนั่งบ้างทำนั่งหลับตาบ้างอะไรพวกนี้มันก็จะไม่กล้าเข้าไป พระอาจารย์ก็คอยสำรวจตรวจสอบ แต่ไม่ใช่พระอาจารย์ไปนั่งให้ หลับให้เป็นตัวอย่างอีกก็ไม่ไหวเงินนั้นต้องจะพยายามตื่นตัว ก็จะ เรื่องแรกก็คือจัดสถานที่ให้ พร้อมซะก่อน เมื่อเข้าไปแล้วก็จะ ให้ไปนั่งทีนี้ไอ้การนั่ง จะนั่งท่าไหนก่อนก็ได้แล้วแต่ขณะนั่งลงไปปั๊บเนี่ยเราสร้างจังหวะไป3 นาที5 นาที7 นาที แล้วแต่ใครอินทรีย์อ่อนอินทรีย์แข็งถ้าคนอินทรีย์เข้มแข็ง ทั้งร่างกายและจิตใจก็อาจจะได้ถึง10 หรือ 15 นาทีแต่ละท่า คนในอินทรีย์อ่อนลงมาปานกลางอาจจะได้5 ถึง 7 นาที ก็จะทนได้คนในอินทรีย์อ่อนลงมาแค่3 นาทีก็ ชักดิ้นนักแส่สายแล้วงั้นเถอะ มีวิธีการตรวจสอบอินทรีย์ของตัวเองอยู่ตรงนั้น ถ้าคนมีประสบการณ์หรือมีสมาธิดีหรือไทยทำมาเยอะนะอินทรีย์จะเข้มแข็งกว่าเพราะว่ารู้จักวิธีแก้แต่คนอินทรีย์อ่อนคนใหม่ยังไม่รู้จักวิธีแก้ ก็จะปวดก็ปวดเร็วคิดก็ อยากก็อยากเร็วนะทีนี้จะทำไงก็ต้องปรับไปเรื่อยๆตามอินทรีย์ของตัวเองการรู้ธรรมเห็นธรรมก็จะช้ายืดไปตามกำลังของอินทรีย์ คนในอินทรีย์เข้มแข็งการรู้ธรรมเห็นธรรมก็จะไวขึ้น เพราะมีนอกจากมีความอดทนสูงแล้วก็ยังมีปัญญา ในการแก้ไขสิ่งที่เกิดได้แยบคาย นี่องค์ธรรมมาอยู่ตรงนั้นนะ ทีนี้เบื้องต้นเนี่ย ให้เปลี่ยนท่านั่งให้เป็นซะก่อนว่านั่งท่าไหนที่ตัวเองถนัด นั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบนั่ง เหยียดขานั่ง พับเพียบซ้ายขวา ขัดสมาธิ1 2 3หรือนั่ง เก้าอี้แต่เก้าอี้ไม่อยากให้นั่งเลยเพราะว่ามันท่าเดียวมันเปลี่ยนยากแล้วก็เวลาหลังพิงก็ energy ของเราลดไป 50% เลยเพราะการทรงตัวก็จะหายไปเพราะอีก 50% มาอยู่ที่ lean back หมดเลย มันก็เหลือที่ 50% ไม่ถึง 50% ด้วยกันบางคนเองเต็มที่เลยนะไม่ถึง10 นาทีไปเลย เพราะ การทรงตัวมัน น้อยในการที่จะตื่นตัวก็น้อย แล้วก็ เวลานั่งลงไปแล้วท่าที่ตนเองถนัดก็ยกมือ การยกมือสร้างจังหวะให้เป็นจังหวะเบาๆซะก่อนแต่ให้มันครบนะครบ14แต่ถ้ามีการ เผลอเกิดขึ้นไอ้ตัว14ก็จะไม่ครบเหลือ10บ้าง9บ้าง8บ้าง4บ้าง3บ้างลงมาเรื่อยๆคือมันจะไวขึ้นไวขึ้น เพราะฉะนั้นมาก็สังเกตว่าคนมีสติเข้มแข็งไม่เข้มแข็งดูว่าการสร้างจังหวะ นุ่มนวล สวยงามแล้วก็ครบถ้วน แต่คนไหนสติไม่เข้มแข็งก็จะลดไม่นุ่มนวลไม่สวยงามคือวืดกระวาดไม่ครบอะไรพวกนี้มันก็จะลดมาตามลำดับวิธีการสังเกต แล้วก็เมื่อนั่งได้ที่แล้วนั่งสร้างจังหวะดูแล้วก็สังเกตตอนแรก แน่นอนว่าความเปลี่ยนแปลงของ รูปเนี่ยมันจะช้ากว่านาม สมมติใน5 นาทีเนี่ย ร่างกายเนี่ยพอทนได้นั่งท่าใดทั้งหนึ่ง แต่จิตของเราเนี่ยเปลี่ยนไปหลายครั้งละ คิดว่าจะเปลี่ยนท่าไหนดีคิดจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอ้าว มันลืมตัวนี้แล้วเพราะฉะนั้นให้เอาร่างกายเป็นหลัก ให้ดูความร่างกายเป็นหลัก สมมติจิตมันอยากจะเปลี่ยนก็ บอกให้มันมาดูกายก่อนกายเขาต้องการอะไรอย่างแล้วแกจะเปลี่ยนทำไม ก็คอยท้วงมันเลย เอากายก็ยังไม่ปวดเลย ไอ้แกปวดหลายทีแล้วเนี่ย ไอ้ความอยากนั่นแหละ อยากจะเปลี่ยนอยากจะนู่นอยากจะคิดจะวิพากษ์วิจารณ์มันปวดแล้วมันก็ออกมาเป็นความทุกข์ ทางนามเขาเรียกนามทุกข์ในภาษาหลวงพ่อเทียน ทีนี้พอเราจะเปลี่ยน ถ้าหากว่า ไม่แยบคายปุ๊บปั๊บเปลี่ยนไปเลย ไปสู่ท่าใหม่อาการของตึงหนักหน่วงของขาของข้อของเข่านี่หายไปจริง แต่ว่าอะไรที่ไม่ได้ คือสติในการเปลี่ยนไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเอาละดูเต็มที่แล้วจาก5 นาทีเนี่ยใจมันเปลี่ยนไปหลายครั้งแล้วนะ เข้าใจเขาเป็นภาวะที่เปลี่ยนได้ไว นี้ถ้าหากเขาจะเปลี่ยนทีไรถ้าเรามีสติแล้วก็เตือนเขากลับมาดูว่ากายเขายังไม่เปลี่ยนเลยแล้วแกจะเปลี่ยนไปทำไมเขากลับมาดูตอกย้ำแล้วอีก จนกระทั่งมันยอม มันก็จะพอใจในการวิจัย ดูความเข้มของความตึงความเครียดความไม่สบายของ กายเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นอย่างไร เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่ากายเขาบอกไม่ไหวแล้วนะ แต่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกสมมุติว่า7 นาทีมันบอกไม่ไหวเราเอาแค่5 นาที ก็พอ สงสารร่างกายเขานะ ทีนี้พอกำหนดว่าจะเปลี่ยนปั๊บก็มาดูเต็มที่ชัดๆก่อนว่าขณะนี้ที่ว่าความไม่สบายกายเนี่ยเกิดขึ้นจุดไหนชัดที่สุดแต่เรานั่งเนี่ยก็จะสำรวจอ๋อขามันถูกกดทับพื้น ปลายเท้าถูกกดทับ หลังและเอวไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางคนนะมันก็จะเซนซิทีฟตัวนั้นเป็นพิเศษ ก็เข้าไปดูจนกระทั่งว่าเอาชัดเจนละ ก็กำหนดรู้ แค่ก้มตัวขยับปั๊บเนี่ย ไอตัวอาการบางอย่างก็เริ่มคลายแล้วใช่ไหมเอาก้มตัวไปกี่เปอร์เซ็นต์ตามลำดับเราก็เห็นอาการของการหนักขาหน่วงขาการเจ็บหลังเท้าคลายไปละแค่ท่านี้ ทีนี้เมื่อกี้พับเพียบขวาใช่ไหมเราก็จะไปพับเพียบซ้าย ไม่ต้องใช้มือช่วยนะเอามือมาไว้ที่หน้าท้อง แล้วท่านี้อะไรคือตัวเซนซิทีฟที่มาก่อน ก็รู้ไปเรื่อยๆนะเมื่อกี้เราได้สัก5 นาทีเนี่ย ท่านี้มันจะได้กี่นาทีก็ดูไปสังเกต ตัวอื่นมาทีนี้ ความง่วงมันมาทำไง สังเกตอยู่ดีๆไอ้ตัวนั้นนะตั้งใจมากไว้หน่อย ความง่วงมันมาเอาศึกสองหน้าเกิดขึ้นแล้วความง่วงก็เอากายก็เอา จะแก้ไหนก่อน กายก็ยังไม่ทันปวดเลยแต่ความง่วงมาก่อน อันไหนที่เป็นอุปสรรคต้องแก้นั้นก่อนนะทีนี้ความง่วงมาเพราะอะไรเพราะเพลิน ทำเจ้าเพลิน เพราะนั้นถ้าความง่วงเรารู้มันเพราะความเพลินเพราะความง่วงเป็นได้ทั้งรูปทั้งนาม อาศัยรูปคือร่างกายแช่ในอิริยาบถนานๆเกินไป มันก่อให้เกิดเลือดลมสตั๊ก ในบางส่วนมันเกร็ง เราก็ต้องมาแอดจัดร่างกายให้มันตื่นตัวมาก็ใช้วิธีนวดหน้านวดตานวดหัวอะไรแล้วแต่จะนึกขึ้นได้ แก้ไขเอาความง่วงไปก่อน แล้วก็มาสำรวจดูกายอีกทีนึงอ๋อยังไม่ ปวดก็ทำไป อ๋อวันนี้แดดออกมากร้อนไว นะอ๋อความร้อนอึดอัดมาอีกขาก็ยังไม่ปวดเลยนะ นี่เหตุปัจจัยอีกหลายตัวมาทำให้ นี่เรียกว่าความแยบคายสังเกตต่างๆคือทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้วิ่งไปในอดีตอนาคตเลยใช่ไหม วิ่งมาสู่ตัวปัจจุบัน แต่ตัวปัจจุบันเป็นตัวอะไรเป็นเตือนให้เกิดความ เป็นข้อสังเกตเป็นที่ตั้งการสังเกตคืออะไร ทุกขเวทนา ทางกาย ทางภายนอกและภายในภายในก็คือในส่วนที่เป็นทุกขเวทนาที่เกิดการตึงเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงเนี่ยภายนอกก็คือ นั่งสร้างจังหวะดีๆ เสียงเต้นข้างๆคุยกันเป็นไงได้อารมณ์ดีไหมแยบคายไปเอา เราก็คิดไปเอา ตรงนั้นเหตุปัจจัยภายนอกรูป มากระทบหู ใจมันก็แฉลบไปตรงนั้น เอาเพลินยาวไปหน่อยเอาตรงนี้มันปวดแล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้นอัจฉตาธรรมาปหิทธาธรรมาที่เลยสวดเหตุปัจจัยภายในเหตุปัจจัยภายนอก ทีนี้เสียงก็ รถไฟผ่านมาก็รบกวนขาก็ปวด จิตก็คิด อัจฉตะปหิทธาธรรมาทั้งภายนอกภายในลุมมาเลยทีนี้ ทำไง ก็กลับมาตั้งสติใหม่ตั้งสติจะแก้อันไหนก่อน ที่จำเป็นก็คือกายขาตรงนี้มันปวดแค่ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนไปตามลำดับแต่ถ้าหากใจมันมีเวทนาสูงมันไม่แยบคายแล้ว อย่าลืมว่าความแยบคายโลละเอียดนี่มันอุปสรรคมันคือเวทนามันบีบคั้น สมมุติว่าเรานั่งตรงนี้รู้สึกปวดเบาค่อนข้างแรงหน่อยใช่ไหม ไอ้การที่จะลุกเป็นจังหวะลืมหมดเลย พอเวทนามันกล้าทำให้เราลืม เวทนากล้าทำให้สติขาดพอสติขาดเราก็รีบๆไป ตอนจะออก จากห้องน้ำเริ่มกำหนดได้สุขเวทนามาสบายพอกำหนดออกมาได้ เอื้อมมือปิดประตูมานั่งรู้สึกตัวแต่เที่ยวแรกตอนไปนี่ไม่รู้สึกตัวเลยเพราะเวทนามันบีบคั้นและสติหลุดเลย พอ ถ่ายเบาเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่งได้สติกำหนดใหม่อันไหนที่มันพลาดไปแล้วทิ้งไปเลยไม่ต้องไปทบทวนตั้งท่าใหม่ อันไหนที่ลืมไปแล้วทิ้งไปเลยตั้งท่าใหม่ การตั้งท่าตั้งจังหวะตั้งสติใหม่เสมอเนี่ย เลยเป็นสำนวนไทยที่เราใช้กันอยู่ตั้งสติให้ดีใช่ไหม เราทำอะไรพลาดตั้งสติให้ดีนี่คือมาเริ่มต้นใหม่ ทำภาษาก็เลย refresh ใหม่นะ refresh ใหม่ที่มันยุ่งเหยิงไปละ refresh ใหม่ ที่เอาพอนั่งตรงนี้ได้ ประมาณสัก3 นาที อาการเป็นไง แต่มาวิเคราะห์ไปถึง แยบคายไปถึงกันว่าเอ๊ะทำไมมันปวดล่ะ เวลายืนทำไมไม่ค่อยปวดนั่งเก้าอี้ทำไมไม่ค่อยปวดอ๋อ น้ำหนักของเรา30 40 50 โลไปกดทับอะไร เนื้อในส่วนที่รองรับใช่ไหมทีนี้ไอ้หน้าที่ของเลือดลมเขาต้องเดินหน้าที่ของเขาอะโดยกฎของอนิจจัง มันก็เลยตึงตัวนั้นเพราะว่าเขาแทนที่เขาจะวิ่งได้ 100% แต่ว่าเราไปกดทับเขาเหลือ 50% 10 30% ถ้าทับกดทับมากไอ้เปอร์เซ็นต์ก็ต่ำลงไป แต่พอเราไปนั่งเก้าอี้การกดทับมันน้อยเขาก็วิ่งได้สะดวกทุกเวทนาก็มาไม่ค่อยแรงเพราะการกดบีบตรงนั้น ไม่แรงพอเราก็พอทนได้นาน5 นาที10 นาที แต่ยิ่งคนอ้วนน้ำหนักสูงน้ำหนักมากเป็นไง ทุกเวทนาก็ยิ่งมาไวเพราะอะไร น้ำหนักมากเพราะการกดทับแทนที่จะเหลือสัก 50% มันเข้าถึง 80% ไอ้ความกดดันของเลือดลมที่จะผ่านมันก็ไม่สะดวกเพราะว่าท่อมันเล็กจราจรติดขัด <laughs> มันก็เลยหนักไว พอเรารู้เอาละเรายอมรับว่าเราน้ำหนักจริงแต่ว่าเราอาศัยการมีสติในการเปลี่ยนก็ค่อย ลำดับการรู้ไป พอเลือดลมเขาได้เปิดทางท่อของเซลล์หรือเส้นเลือดฝอยเขาเริ่มเปิดทาง เลือดลมเขาได้วิ่งใช่ไหมไอ้ตัวทุกขเวทนาที่มันบีบตรงนั้นเป็นไงตุ๊บๆเนี่ย ก็คลายไป พอนั่งท่าใหม่ก็เริ่มต้นใหม่นี่เขาเรียกกฎของอนิจจังต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาแต่เนื่องจากว่าเราไม่แยบคาย นะ สมมตินั่งเก้าอี้เนี่ยเราง่วงง่ายเพราะอะไรเพราะว่ามันสบายพอสบายแล้วมันเพลิน เขาเพลินแล้วก็เลย เลือดลมเขาสะดวกแต่ว่าตัวนามมีปัญหา ง่วงหนักหน้าหนักตาหายใจเบาลงไปไม่ refresh ตัวเองก็ง่วงต่อเลยทีนี้ ใช่ไหม พอง่วงต่อแต่ถ้าหากได้สติเอา เปลี่ยนขยับเนื้อขยับตัว เพราะฉะนั้นตัวอุปสรรคที่ แก้ยากที่สุด พระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่านันทิราคะ สหคตะเวลาเราสวดในธรรมจักรใช่ไหมนันทิราคะสหคตะ ว่าตัวเพลินในอารมณ์นั้นๆนันทิแปลว่าเพลินใช่ไหมนันทิราคะตัว รักใคร่เพลิดเพลินในเรานั่งมันสบายแล้วก็เพลินใช่ไหมเพลินแล้วไม่รู้ว่าจิตมันคิดไปบ้างจิตไม่คิดกับความง่วงก็มาเราขาดความแยบคายในการนั่ง เพราะนั้นจึงไม่อยากจะให้นั่งเก้าอี้เพราะหนึ่งสบายเกินไปสอง มันเพลินสามการทรงตัวไม่แน่นอนบางทีนั่งตั้งตัวตรงโคนเมื่อยก็ถือโอกาสพิงไป นี่มาง่าย แต่ว่าถ้าหากถือเป็นอิริยาบถผ่อนคลายโอเคนั่งนานเป็นชั่วโมงแล้วรู้สึกพลิกไปไงก็มันหมดท่าแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วพิการแล้ว มันทั้งปวดหลังปวดเอวก็ ทำไมเขาจึงเรียกว่าท่า เพราะร่างกายนี่เหมือนเรือ ท่าที่มันจอดมีกี่ท่า มีอยู่สี่ท่าใหญ่ใช่ไหม แต่ท่าย่อยนี่เยอะเหลือเกินนะท่าใหญ่คือท่าอะไร ท่ายืน ท่า ยืนท่าเดินท่านั่งท่านอน พอมาจอดท่านั่งท่านี้ มันหมดเวลาแล้วนายท่าเขาก็ไล่ออกแล้วใช่ไหม คืออยากจะเปลี่ยนละคือมันหมดก็คือกฎของอนิจจังทุกขังตามบังคับอยู่มันหมดเวลาหมดท่าแล้วก็ต้องไปท่าใหม่ก็เปลี่ยนไปอิริยาบถใหม่พอเปลี่ยนอิริยาบถใหม่ก็ต้องเห็นการเปลี่ยนแปลง ไอ้การเห็นเปลี่ยนแปลงรู้สึกสังเกตไม่ทันกลับลงไปนั่งท่าเดิมใหม่ ดัดสันดานตัวเอง นะแล้วก็ เปลี่ยนใหม่ พูดเมื่อคืนพูดถึงอาการของราชสีห์ใช่ไหม ก็คือซักซ้อมใหม่คืออย่าไปกลัวว่ามันจะช้าเพราะเวลาทั้งหมดเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเราจะรีบไปไหน ใช่ไหมเพราะนั้นไอ้ความแยบคายในการสังเกตให้ทำจาก รูปไปหานามถ้าเราไป แยบคายในเรื่องนามเลย มันไม่มีฐานไม่มีประสบการณ์ที่จะให้เห็น เป็น ต่อเชื่อมกันเพราะนั้นรูปนามจึงเป็นฐานที่สำคัญที่ต้องรู้จักให้ชัดก่อนเป็นประการแรกเมื่อรูปนามไม่ชัดเนี่ยเมื่อมีปัญหาวิกฤตต่างๆในแง่ของนามต่างๆเราเข้าไปจัดไม่ถูกเพราะมันไม่มีฐาน ดังนั้นวิปัสสนาจึงฐานของรูปนามเป็นฐานที่สำคัญอามาจึงบอกหมอจำนงว่ารู้รูปนามรอบเดียวสองรอบไม่พอให้มันรู้10 รอบ20 รอบเพราะมันจะได้ชัดเจนมั่นคง รู้หลายๆครั้ง อามาเอง ใช้วิธีแบบนั้นการรู้หลายๆครั้งมันเกิดความชำนาญใช่ไหมเหมือนเราใช้เครื่องมือถ้ามันชำนาญเครื่องมือไหนพอเกิดปัญหาปั๊บก็หยิบได้ทันที แต่นี่ถ้าหากว่าเราไม่ชำนาญ ใช้เครื่องมือไม่เป็นเอาไม่รู้เครื่องมืออยู่ที่ไหนไม่รู้ ปัญหามันก็เกิดนะ ทีนี้พอมาท่านี้ เราก็มาสำรวจดูเอ๊ะนั่งท่าคุเข่าเนี่ยโดยเฉพาะอย่างผู้หญิงไม่เคยใช่ไหมมันก็เซนซิทีฟอย่าไปกลัวเพื่อเราทำหาให้เกิดทุกขเวทนามาเริ่มตรงไหนก่อน ใช่ไหมพอท่านี้ เราเห็นความหนักหน่วงอยู่ตรงไหนก่อน จุดที่ชัดก็คือตะโพก ส้น ที่ไม่เคยอีกปลายเท้ากดกับพื้นรับน้ำหนัก หลายสิบกิโลตรงนี้เป็นยังไง สร้างความเจ็บปวดรวดร้าวขึ้นไว ใช่ไหมเราก็อย่าเพิ่งกลัวมันดูไปก่อนใช้ขันติดูไปก่อน จนกระทั่งมันเต็มที่จริงๆ เต็มที่จริงๆเราลองขยับดูนิดหนึ่งพอขยับนิดๆอะไรคลายอ๋อความหนักหน่วงที่ไอ้ตะโพกที่มันยันกับส้นเนี่ยคลายไป แต่ไอ้ที่ขาที่หัวเข่าที่ปลายเท้ายังอยู่อ่ะ ก็ขยับอีกทีหนึ่ง เหยียดปลายเท้าออก ที่เข่าขยับ เลือดลมผ่านสะดวกใช่ไหมท่านี้ก็โยมก็ไม่ค่อยเคยเหมือนกันใช่ไหม ก็ยิ่งเซนซิทีฟใหญ่เลยคนที่ไม่เคยพอแบกรับน้ำหนักเพราะฉะนั้นจุดแรกที่เกิดความตึงอยู่ที่ไหนก่อน ขาใช่ไหม เข่าหน้าแข้งที่กระทบพื้น ก็ต้องดูท่านี้ไม่เคย ไม่อยากทำไม่ได้ต้องทำดู ทนได้สักนาทีก็เอาเพื่อให้เราเป็นเครื่องมือในกรณีศึกษา ไม่ใช่ไปเอาท่านี้ตลอดทุกอย่างเป็นเครื่องมือนะเป็นเครื่องมือเพื่อที่ให้เกิดความแยบคายให้เกิดปัญญาเพราะฉะนั้นตัวปัญญาวิปัสสนาปัญญาต้องเกิดจากรูปกับนามเป็นหลักไม่ใช่อดีตอนาคตเลยแต่เนื่องจากว่าเราละเลยใน รายละเอียดในส่วนนี้ วิปัสสนาญาณจึงเป็นไปได้ยากไงก็วิปัสสนาแบบลมๆแรงๆคิดเอาว่าเป็นวิปัสสนาแต่มันไม่จริงเพราะมันขาดเหตุปัจจัยที่ถูกต้อง เพราะนั้นพอเป็นสัมมาสติแล้วมันจึงเกิดธรรมวิจยะธรรมวิจยะต้องเป็นไปในภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎี นะภาคปฏิบัติเป็นอย่างไรก็อย่างที่กำลังสาธิตเนี่ยคือให้เห็นการเปลี่ยนแปลงให้ชัดๆว่าแต่ไม่ใช่คิดเอานะเห็นสภาวะนั้น ที่ได้กล่าววันก่อนนะธรรมวิจัยกับธรรมวิจารณ์ต่างกันยังไงธรรมวิจัยคือทำกับสิ่งที่กำลังปรากฏ ความง่วงปรากฏจริงไหมจริงความปวดปรากฏจริงไหมจริงการเข้าไป เฝ้าดูแก้ไขแล้วดีลกับภาวะอันนั้นเรียกเป็นธรรมวิจัย อาจจะต่างจากวิจัยทางโลกนะซึ่งเป็นเรื่องที่คิดทั้งนั้นเลย แต่ถ้าหากว่าธรรมวิจารณ์เกิดขึ้นไปโอ้ อาการที่ปวดตรงนี้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังอันนี้เป็นธรรมวิจารณ์ขึ้นมาแล้วไม่ใช่วิจัยแล้วถึงแม้ภาวะของจริงรองรับอยู่ก็จริงแต่ว่ามันเกินขอบเขตของความจริงถึงความจริงความปวดขาปวดยังไม่ปรากฏเลยแต่เอาอนิจจังทุกขังอนัตตามาคิดแล้ว ตรงนี้เป็นธรรมวิจารณ์เป็นสมุทัยให้เกิดทุกข์ เพราะฉะนั้นความจริงปรากฏเท่าไหร่ให้พิจารณาเท่านั้นให้เห็นเท่านั้น นะนี่คือธรรมวิจยะ แต่ส่วนใหญ่เราเลยเถิด เกินความจริงก็มีอยู่จริงแต่ความจริงมีนิดเดียวแต่ว่า คริติไซวิจารณ์ไปเยอะเลย นะพอมาถึงตรงนี้อ้าวได้1 นาทีรู้สึกว่าตึงเต็มที่แล้วจะทำไงไปท่าไหน ต้อง plan ก่อน plan ไปท่าใหม่ plan ท่าใหม่ต้องเห็นตัวนี้ชัดๆว่าแต่จิตมันเปลี่ยนไปหลายครั้งแล้วทำไมไม่นั่งไม่สบายมานั่งทำไมแบบนี้มันก็วิพากษ์วิจารณ์มันเป็น talkative man จิตของเราเนี่ยนะเราคิดนั่นคิดนี่มาหาเหตุหาผลที่ถ้าหากไปหลงกลมันน่ะก็ไปเลย หลงกลปัญญาในตัวกิเลสแต่เราต้องการปัญญาที่เป็นโลกุตระต้องไม่หลงกลปัญญาของกิเลสปัญญาของกิเลสมีเหตุมีผลแล้วแต่ความฉลาดของคน คนไหนฉลาดมากๆก็หาเหตุผลน่าเชื่อถือแม้ตัวเองก็ยังหลงตัวเองว่าคิดใช้ได้แต่ความจริงไม่ใช่ เราดูเต็มที่แล้วท่านี้เราจะแพลนไปท่าอื่น เราก็สมมุติไปท่าขัดสมาธิเราก็ค่อยขาครับ แล้วก็ค่อยหย่อนก้นขณะที่หย่อนก่อนจะหย่อนก้นลงเนี่ยเราเห็นว่าอาการของการตึงขาตึงเข่าเมื่อกี้เริ่มเป็นไง เริ่มคลายใช่ไหมเวลามันเชน completely เป็นไง อาการที่ตึงที่ปวดตรงนี้ หมดไปโดยสิ้นเชิง มันก็เริ่มต้นใหม่ที่ไหนอีกในท่านี้เริ่มต้นใหม่ นี่กฎอนิจจังทุกขังทำงานของมันตลอดเวลาแต่ว่าเราไม่เคยเข้าไปเห็นไอ้ความ รายละเอียดของมันเลย ความผิดพลาดในการปฏิบัติธรรมความล่าช้าในการเข้าถึงศีลธรรมมันถึงช้าไง ช้าเพราะฉะนั้นเองในยุคใหม่สมัยใหม่เนี่ยเขาจะทำแบบที่มาทำนี่แหละ แล้วเขาจะเข้าถึงธรรมได้ไวแต่สำหรับเขามีฐานศรัทธานะ ฐานศรัทธาและความเพียรสูงแต่ว่าปัญญาทั้งส่วนที่เป็น กัลยาณมิตรและปัญญาที่ส่วนที่เป็นโยนิโสมในการฝึกกันได้เรียนกันได้ฟังกันได้ศึกษากันได้ แต่ในศรัทธาและความเพียรต้องอาศัย ความ ตั้งใจของตัวเองจริงๆนะ พอมานั่งท่านี้ท่าสบายโดยเฉพาะผู้ชายใช่ไหม นั่งได้นานทีนี้ยาว ก็จะสัก15 นาทีนึงพอ7 นาทีเป็นไงตาหนักแล้วง่วงเพิ่งทานข้าวไปใหม่ๆแทนที่จะอุปสรรคเกิดจากรูปมันมาจากไหนแล้วทีนี้มาจากนาม เพราะอาการเพราะฉะนั้นในช่วงท่าไหนที่สบายถึงว่าเราจะอยู่ท่านี้เราต้อง refresh คือต้อง adjust ตัวเองอยู่เสมอปรับให้มันเลื่อนลมให้ค่อยผ่านนิดหน่อยพอทนได้ อย่าไปนั่งคือมันสบายเข้าสงบไปเลย 80% 90% เป็นนั้น พอเข้าสู่ความสงบปั๊บ ล็อกตัวเองกุญแจติดแล้ว ไอ้การนั่งสงบหลับตาถือว่าเหมือนที่หลวงพ่อเทียนอ่ะคือล็อกตัวเองเข้าอยู่ในอาการนั้น ถ้าไม่ตื่นไม่มีกุญแจพอตื่นขึ้นมาเอากุญแจไม่ไขตื่นขึ้นมาใหม่ หลวงพ่อเทียนนี่ใช้ก็กุญแจดอกเอกคือตัวนี้คือตัวตื่นตัวนี่แหละ แต่ว่าผู้ที่สติยังไม่เข้มแข็งยังไงก็ต้องล็อกตัวเองไว้อย่างค่ำเพราะเวลาไปสู่ความเพลินใช่ไหมนันทีราคะสหคตาเนี่ยไปสู่ความเพลินตัวนั้นมันเข้าสู่ล็อกของเดิมของเราคือเราเคยนั่งสมถะมานานเข้าสู่ตรงนั้นปั๊บแล้วเจริญสติแบบนี้สมาธิมันมาไวแล้วก็สงบได้ไว ง่ายที่จะล็อกถ้าหากว่าเราสติไม่เข้มแข็งจริงๆเนี่ย มันก็ ล็อกตัวเองอยู่กรรมฐานก็วิปัสสนาก็ไม่เดิน เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนแต่ละท่าละท่าละอันนี้คือตัวอย่างนะ 2-3 ท่าพอ ตัวอย่างในการศึกษาในความแยบคายของตัวเอง แล้วมันจะง่ายขึ้นดังนั้นใน นะถึงเวลาฉันข้าวหน่อยนะเนาะ เพราะนั้นในช่วงนี้จากทานเสร็จทำธุระส่วนตัวถ้าใครจะแยบคายก็ให้ทันเวลาบางคนแยบคายเกินไปถี่ถ้วนเกินไปไม่ทันเวลานี่ถือว่าแยบคายตัวนี้ก็ไม่สมบูรณ์คือขาดสติอยู่ เขาจะทำกันทำงานกัน8 โมงโอ้ยังไม่เสร็จเลยท่านกำลังแยบคายอยู่ก็ทำเป็นทีละขั้นตอนมันก็ช้าเป็นหอยเป็นปูไป จริงอยู่แยบคายจริงแต่ถ้าไม่ทันเหตุการณ์ไม่ทันเหตุปัจจัย ก็ถือว่าความแยบคายนั้นใช้ไม่ได้ ความแยบคายต้องมีทันเหตุทันการทันงานทันคนทันกลทันเกม แล้วก็ทันเวลา ไอ้ความแยบคายนั้นก็มีผลนะ ดังนั้นก็ในช่วงเช้ามาชี้แจงในเรื่องธรรมวิจยะแค่นี้แล้วก็เวลาในภาคปฏิบัติจริงใครทำได้มากได้น้อยตัวนี้มาก็จะไปคอยสำรวจอีกทีหนึ่ง นะก็ขออนุโมทนาสาธุซึ่งวันนี้เป็นวัน เรียกว่าวันดีเดย์ก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าเรากำหนดไว้สำหรับผู้ใหม่เยอะเนี่ยก็จะเป็น awareness day สัก5 วันแล้วก็ intensive awareness day สัก2 วัน พรุ่งนี้ก็เป็น working day นะใครจะอยู่ working day ก็ช่วยกันเก็บเต็นท์ล้างเต็นท์แล้วพรุ่งนี้นะถ้าใครจะกลับก่อนก็ working day ก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้ ซึ่งก็ เราจะให้ ท่านทั้งหลายได้ศึกษาได้เรียนรู้ จากตัวเองชัดๆและเราไปทำแล้วมันก็จะได้เห็นผลด้วยตัวเองชัดๆไม่มีใครมารับรองเราว่าคุณรู้แล้วนะคุณไม่รู้ไม่ต้องเราจะไม่ลังเลแต่ถ้ารับรองตัวเองเห็นตัวเองเข้าใจใครจะมารับรองไม่รับรองไม่สำคัญแต่ว่าเรารู้จักตัวเอง ขออนุโมทนาสาธุที่เราจะตั้งใจศึกษาในเรื่องนี้โดยแยบคายด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด